ไม่มีกระโดดนะคะ
นะเรามาวอร์มกันก่อนออกกำลังกายนะ มือแตะกันยกเข่าขึ้นให้สูง
ไปขอ twist ค่ะบิดขวาบิดซ้ายมาเกร็งท้องเกร็งเอวไว้
บิดขวา บิดซ้ายนะคะ
ดีค่ะ
มือแตะกันท่านี้
Hip hinge นะคะ
บริหารเอวกันก่อนนะ
ดันก้นไปด้านหลังค่ะ มือลูบไปเลยนะคะแล้วขึ้นมา
ต่อไป ผลักสะโพกไปข้างหลังนะคะ
เฉียงแข้งเฉียงเข่าไป และที่ปลายเท้าของเรานะคะ แล้วขึ้นมาขออีกหนึ่งทีค่ะ แล้วพอนะคะลงไปหายใจ
เกร็ง ตึงต้นขา
หายใจออกอย่าลืม
สควอตกันหน่อยนะคะวอร์มร่างกายกันก่อนที่เราจะไป ฝึกท่าจริงๆกัน
หนึ่งทีสุดท้าย
ขากางออกนะ
สามใหม่ยกเข่าขึ้นมาแล้วเข่ามาเวลายกเข่าขอเกร็งหน้าท้องเอาไว้หายใจออก เยี่ยมค่ะ ต่อด้วยท่า twist นะคะ2 1แล้วติดมา
ทวิต
บิดเอวมาโน้มหน้ามาเล็กน้อยนะคะไม่แอนหลัง ดีค่ะ hip hinge เตรียมตัวเด้อ ไปลูบไป แล้ว
ไถลงไปเลย
แล้วขึ้นมา คล้ายๆกับท่า Romanian deadlift
ผลักสะโพกไปข้างหลังนะคะ
squat ค่ะ
สควอตต่อ
แล้วขึ้น เยี่ยม
สร้างความตื่นตัวให้กับ
แล้วก็ขอช้าๆลง
กล้ามเนื้อก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายกันจริงๆ
หายใจ ดันเข่าเปิดออก เยี่ยมนะคะ ขอเข่านะคะ สุดท้ายค่ะ
ยกเข่าอีกรอบ
คลิปนี้นะคะ เราจะทำ45 วิทำ15 วินาทีใช่ไหม ช่วง 15 วินาทีนะคะ ใครอยากพักหายใจ เให้พักแล้วเกิดว่าใครอยาก active rest
โอเค เดี๋ยวเราจะไป ออกกำลังกายกันจริงๆแล้วนะคะ
เราจะไม่หยุด
คลิปนี้ไม่ใช้อุปกรณ์นะ
อันที่สอง
ใช้ร่างกายของเรา
ถ้าไม่นะคะขอ narrow squat นะคะ 25 ไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นทำแล้วทิ้งทำแล้วทิ้งทำแล้วทิ้งนะคะ
อย่างเดียวเลยนะ
narrow squat คือเรายืนนะคะปลายเท้าพุ่งไปด้านหน้าแค่ศอกเรา
ท่าที่หนึ่งนะ
นะคะ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะคะเวลาเราแบบ
แยกขาเล็กน้อยนะคะ
squat แบบนี้เนี่ย
แล้วก็
โน้มตัวมาด้านหน้าได้นะคะเดี๋ยวใครที่แบบว่า
สควอ ตขาแคบเนาะแต่เข่าไม่ติดกันนะคะ
อาจจะแบบ
ก็หย่อนสะโพกลงไป
ที่เราลงได้นะคะเราใช้สะโพก ก้น
เวลาเราสควอตขาแคบกับขากว้างเนี่ย เราจะได้ ฝึกการใช้กล้ามเนื้อที่คนละส่วนกันไม่เหมือนกันนะคะ
Narrow squat เตรียมตัวนะคะ 25 วิ
เตรียมตัวเตรียมตัว ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่องแม่ต๋อมพาปั้นหุ่นนะ วันนี้พาทุกคนออกกำลังกายนะคะ
กันต่อได้เลยนะคะลง
ตามคลิปเหมือนเดิม
ขึ้น เตรียม3 2 1
ไป้า
แล้วขึ้นมา ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกดีค่ะ
เข่าไม่เลยปลายเท้า
ลง แล้วขึ้นมา ดันก้นไปด้านหลังนะคะดันเข่าออกด้านข้าง เยี่ยมค่ะ ลง แล้วขึ้น ลง ขึ้นมาเปิดเท้า
เข่าไม่ชิดนะคะ
เยี่ยมค่ะ ลง เวลาที่ในทำแล้ว squat นะคะจะรู้สึกถึงการใช้ก้นด้านข้างมากกว่า ท่า squat แบบปกตินะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำ squat ทำหลายๆมุมนะคะ ขออีกหนึ่งที
สุดท้าย
Active rest ยกเข่าขึ้นมา ท่าต่อไปนะคะเป็นขอ
ท่านี้คือท่าพักนะคะ เพื่อให้ร่างกายมัน active อยู่ตลอดเวลา
side raise นะคะ ถนัดท่าไหนก่อนก็ได้นะคะเตะขาไปด้านข้าง เตรียมตัวมา
เตรียมตัว
เวลาเตะนะคะเตะขอ ปลายเท้าพุ่งไปด้านหน้าคว่ำสะโพกเอาไว้นะคะส้นเท้าไปด้านหลัง
ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้านะคะ
โน้มตัวมาด้านหน้านะคะ
เพื่อที่จะเน้นการใช้
เราจะใช้ก้นนะคะ และ
สะโพกด้านข้าง
ในการยกขาขึ้นมา เยี่ยมค่ะ นี่ค่ะ ทรงตัวดีๆมา ยกไว้มาขาเหยียดตรง เตะขึ้นมา นี่ค่ะ
ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ
แรง
ขอบคุณของขวัญเพื่อนๆนะคะ ที่ส่งมาให้กำลังใจกันนะ
ขาขึ้นนะคะตั้งแรงโน้มตัวมา ขออีกหนึ่งที
อีกหนึ่งที
แล้ว ติดเลยค่ะ
พักก่อนพักก่อน
ยกเข่าเอาไว้ marching มา side leg raise เปลี่ยนข้าง
เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ
แล้วไป
อีกข้างหนึ่ง
ยกขึ้นมา ฮึบ
ปลายเท้าชี้ไปข้างหน้านะ
มาด้านหน้านะคะ
เราจะได้ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้เยอะๆ
ก้นมา คว่ำสะโพกเอาไว้นะคะ
แม่ต่อมออกตามคลิปของน้องเบเบ้นะคะ
เราจะใช้หน้าข้างของเท้าเรา
เพื่อนๆสามารถ ติดตาม
ดันขึ้นไปให้น้ำหนัก
น้องเบเบ้ได้เลยนะ การออกกำลังกายที่
เยี่ยมค่ะ
ได้ใช้ทุกส่วนของร่างกายนะ
ทำจังหวะได้จะดีมากแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกเร็วเกินไป ทำช้ากว่าเบได้นะทุกคน ขอแค่ 45 วินาที อย่าหยุด เร็วค่ะ
ฮึบ ฮึบ
นิดนึงนิดนึงมา Active rest มา ถ้าต่อไปนะคะเป็นของ
ท่าพักท่าพัก
squat to cross knee twist นะคะ ย่อยกเข่า บิดศอกด้านตรงข้ามไปหานะคะ ไปค่ะย่อขึ้น twist
ทวิตนะคะ
ย่อ
สลับข้าง สลับไหมอ๋อยังไม่สลับทีละข้าง
เวลายกเข่า twist หายใจออก
Squat twist
เยี่ยมมากมา
squat twist
ขึ้นทับขึ้นทับมา
ท่านี้ก็จะได้ฝึกหลายๆส่วนเลยเนาะ
แล้ว ลง and twist
ทวิต
and twist
ลง
เร็วมากค่ะ
ทวิต
โอ้
ลง
ยบิดมา ย่อ ยกเข่าขึ้นบิดมา
อีกนิดเดียว
หนึ่งทีหนึ่งทีมา แล้วยกเข่า
นะพักก่อน เดี๋ยวไปอีกข้างหนึ่งนะคะ
เวลายกเข่าเกร็งท้องไว้ด้วยนะคะ ขออีกหนึ่งข้างค่ะ เหมือนเดิม เตรียมตัวค่ะ ย่อ
อีกข้างหนึ่ง ย่อ ฮึบ
ตามจังหวะค่ะมา
ทักทายนะคะทักทายเพื่อนๆที่อาจจะเพิ่งแวะมาช่องแม่ต๋อมพาปั้นหุ่นนะ วันนี้ออกกำลังกายกันเบาๆ20 นาทีนะคะ เวลาออกตามคลิป
ย่อ
ทวิต
มา
ย่อ ทวิต
เยอะมากลง
ย่อ
and
ทวิต
ลง twist ค่ะ10วิมา 5
ตามจังหวะได้เลยนะคะ
1 4แล้วเข้ามา
เท้าพัก
ท่าต่อไปนะคะ backward lunge คุณ knee drive นะคะ ถอยย่อ
ถอยย่อนะคะท่าต่อไป
ข้างที่ถอยขึ้นมานะคะ เตรียมตัวค่ะ
เตรียมตัว
แล้วไปถอย แล้วเข้า ย่อมา แล้วเข้า
ฮึบ ถอย ฮึบ
เยี่ยมค่ะ
ถอย แตะฮึบ ถอย แตะฮึบ
หายใจเข้า ขึ้นมายกเข่าหายใจออก ครันชท้องนิดหนึ่งเยี่ยมค่ะ พยายามทำให้ต่อเนื่องเอาไว้นะคะ นี่ค่ะฮึบ หลบ ฮึบ หลบ and นี่ ย่อ10วิค่ะ จับ นี่มาฮึบ เกร็งท้อง ขออีกหนึ่งที
สุดท้ายนะ ถ้าพักก่อน แล้วเดี๋ยวไปอีกข้างหนึ่งนะคะ
ขอเข่าไว้ เหมือนเดิมอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้ว เซตท่าค่ะ ถอย ยกเข่ามา ลง เข่ามา
ลง แตะยก ลง แตะยก
เยี่ยมค่ะ
แตะยก
ไป ถอยไปไกลนะคะ เราย่อลงไป ขึ้นมา นี่ค่ะ10 วินาที
แตะยก
5 วิค่ะจับ ยกมา ยกเข่าไว้
ท่าพักท่าพัก
ต่อไป back leg lift นะคะ ขอยกขาด้านหลัง โน้มตัวมาด้านหน้า
ต่อไป ปั้นก้นกันนะคะ
ยกขึ้น ยกขึ้น เยี่ยมค่ะ
ใช้กล้ามเนื้อขานะคะ
อย่า balance
พยายามอย่าให้เอวพับ
น้ำหนักของเรา อยู่ที่ขาหน้า ด้านหลังนี้ แตะเล็กๆเลยนะคะทุกคน อย่าเอาน้ำหนักไปไว้ขาหลังนะ ไม่งั้นเราจะทรงตัวไม่ได้นะคะ โน้มตัวมาด้านหน้ามา ถ้าเกิดใครทรงตัวไม่ได้จริงๆเกาะกำแพง
เก็บพุง
เกาะเก้าอี้เกาะโต๊ะได้เลย ขอฝึกกล้ามเนื้อก่อนนะคะ balance เป็นเรื่องที่สองค่อยฝึกตามได้นะคะ แต่นี้ขอเน้น ก้น และหลังล่างของขาที่เรายกมา เยี่ยมค่ะ ยกเข่า
อีกข้างหนึ่งนะ
เหมือนเดิม แต่ว่าขาอีกข้างหนึ่งนะคะ เซตท่าค่ะ โน้มตัวมาด้านหน้า
เปิดพัดลมก่อน
up
<coughs>
ดีค่ะ
หมุนตัวไปข้างหน้านะคะ ใช้กล้ามเนื้อขาตัวนี้
พยายามหาโฟกัสด้านหน้าเตี้ยๆแล้วมองกันเอาไว้ค่ะ
ปั้นสะโพกสวยๆนะคะ
ขาให้ตรงนะคะ
ใช้กล้ามเนื้อส่วนนี้ให้เยอะ
ใช้ก้นของเรา รู้สึกถึงก้นนะคะ มันจะแข็งๆนัวๆยกมา
ทรงตัวไม่อยู่สามารถเกาะโต๊ะเก้าอี้ได้เลยนะคะ
ฝึกตรงหลังด้วยนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะเราใช้งานนะคะ ก้น และหลังนะคะ ว้าย ดีค่ะ มา ต่อไป step out squat ย่อไปแล้วย่อ ไปยก เตรียมตัวค่ะ3 2ไป กลับมา เยี่ยมค่ะ เริ่มมา
ซ้ายขวานะคะ เข่ากลางออก
เดี๋ยวให้พักขาแป๊บหนึ่ง มาใช้ด้านบน เพราะว่าเรา ครึ่งทางแล้วจ้า ไป ดีค่ะ เหงื่อซึมๆมาทุกคนนะ ไป
คลิปที่แม่ต๋อมออกเป็นคลิปของน้องเบเบ้นะคะ
ค่ะว้าว
ออกกันเป็นแบบ full body เลย ไม่มีอุปกรณ์นะ น้ำหนักตัวเยอะสามารถออกตามคลิปนี้ได้
ให้ชกก่อน หนีบศอกเอาไว้นะคะ
หนีบศอกไว้
ต่อไป
เตรียมชกมวย
ไปเข้ามา
เล็งเป้าที่หน้าคู่ต่อสู้
ดีค่ะ ใส่ความมือหนีบศอก ติดเอว ออกมาจากหัวไหล่
ตั้งการชกนะ
ดีค่ะ
ใช้พลังออกไปจากท้องนะคะ
สู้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 อย่าหยุดนะ จิ้มมาจิ้มมาค่ะ10 วิ ดีค่ะ3
กล้ามท้องแข็งแรง
2 1เยี่ยมมากค่ะ เดี๋ยวยกเข่าอยู่นะคะ Active Rest ใครเลือกที่จะไม่พักแบบนี้บ้างยกเข่าเอาไว้นะคะ ต่อไปนะคะ Side Squat
Side squat กางขาให้กว้าง
ย่อ ซ้ายนะคะ เท้าออกไปให้กว้างแล้ว
ซ้ายขวานะ ฮึบ
กลับมา
ฮึบ
ก่อนทีละข้างนะคะ ดีค่ะ
เข่าชี้ออกด้านข้างนะคะ ผลักสะโพกไปด้านหลัง ท่านี้จะได้
สู้สู้ค่ะ
ด้านต้นขาด้านในนะ
เก่งมากเก่งมากทุกคน เหลืออีกนิดเดียวนะคะ นิดเดียวจริง10 วิ10 วิ ดีค่ะ และหนึ่ง หุบขามายกเข่า ต่อไปนะคะ
ท่าพักท่าพัก
ข้อคอนิดหนึ่ง
ทักทายนะคะทักทายเพื่อนๆที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาช่องแม่ต๋อมพาปั้นหุ่นนะ วันนี้เรามาปั้นหุ่นออกกำลังกาย
ตั้งการเอาไว้นะ
ด้วยกันตามคลิป ชก ฮุก ชก ฮุก
เดี๋ยวเราชกนี่ต่อ
ชกต้องฮุก
พักสองพักคัดและน้ำหนัก
ชก ฮุก
ดีค่ะ
ตั้งการไว้
เยอะค่ะ
ชกให้มีพลัง
นี่ค่ะ สามหมัดขอต่างกันชัดเจนนะคะที่ศอกตั้งศอกแล้วงัดมา เดี๋ยวค่ะ สำคัญ หนึ่งเป็นมา เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวไปอีกข้างหนึ่งนะคะ
ชก ฮุก อัปเปอร์คัตนะคะ สามหมัดขอต่างกันชัดเจนนะคะ
ชก ฮุก อัปเปอร์คัต
เตรียมตัวค่ะ ไปค่ะชก ฮุก งัดมา
ฮุก ฮึบ ฮุกอัปเปอร์คัต ชก ฮุกอัปเปอร์คัต ชก ฮุกอัปเปอร์คัต ฮึบ ชก ฮุก ชก ฮุก คิดว่ามีนวมแขวนอยู่ข้างหน้านะ ชกไปเลยฮึบ ฮึบ
พักนะ
ฮึบ
เดี๋ยวมาเยี่ยมมา
ฮึบ เฮ้ย
เข้ามา
พัก
ต่อไปค่ะ cross punch
ใกล้แล้วใกล้จบคลิปแล้ว
ไปขวาไปซ้ายนะคะทวิสตัวไปด้วย
ไป squat นะคะ squat แล้วก็ crunch
เลยนะคะ กางขาออกเล็กน้อยแล้ว
เปิดส้นเท้าด้านหลังนะคะ บิดกันกลางลำตัวเลย
ลดอุณหภูมิ
โฆษณา ทำต่อไป
กินอะไรดีนะ
บิดเอวบิดตัว
เดี๋ยวนะคะ
ฮึบ บิด
เหยียดแขนให้สุดนะคะ
อีกข้างนึงตั้งการไว้นะคะ ท่านี้เราก็จะได้ทั้งตัวเลย
4 3
ฮึบ
ยกเข้ามา ต่อไปนะคะ ควอด
สควอต เท้าไขว้หลัง สะโพกตั้งตรง กางเข่าออก
แล้ว
ร้อนขากันไหมเอ่ย
ตรง แล้วค่อย ตรง ไปค่ะ ไปค่ะ เร็วค่ะสวิตช์มา
ทวิตเอวนะ เราเอวเราเอว
มา เจ็ดมา สวิตช์มา เจ็ดมา เละ
ไม่ได้อะเขาให้เชื่อมต่อบลูทูธตลอดเลย
เจ็ดมา 10วิมา เอียงเอวมา รับตัวนะคะเร็วขึ้นมา นี่ค่ะ
เร็วขึ้นเร็วขึ้น เข่าชนศอก
15 วินาทีมา
พับเอว
2 ที ยกเข่ามา ไป เอียงมา เอียงมา
สลับข้างนะคะ
เอียง ใกล้แล้วค่ะทุกคน เก่งมากนะคะมาถึงจุดนี้ เดี๋ยวเพิ่งหยุด อีกนิดเดียวเอง ยกเข่ามาแล้วเอียงเอวไปหากันค่ะเอวด้านข้างมา สู้สู้สู้มา สู้ ไป 10 วินาที ดีค่ะ หนึ่งที แล้วเข่ามา ทุกคนคะท่าสุดท้ายนะคะ
สุดท้าย
ดีค่ะ เอียงขวาเอียงซ้ายมา
ย่อไว้ย่อไว้
สุดท้ายค่ะทุกคน สู้ๆมา เฮ้
ถ้าเราย่อเตี้ยศอกมันจะชนขา
เยี่ยมมากค่ะ ครึ่งค่ะ ย่อไว้ย่อไว้มา ดีค่ะ นิดเดียวนิดเดียวค่ะ10 วินาที 5 วินาที คูลดาวน์
จบแล้วจบแล้วมา cool down กันเนาะ ก่อนและหลังออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ อย่าลืม warm up แล้วก็ต้อง cool down ด้วยนะ
ด้วยนะทุกคน แต่ละคนอาจจะ burn ไม่เท่ากันนะคะขึ้นอยู่กับ น้ำหนักของเราด้วยนะคะอย่างไม่เอาเยอะเยอะนะคะ เดี๋ยวจะหาแบบน้ำหนักบางๆ
ต่อไปต่อไป
ไม่รู้ว่า burn ไปเท่าไหร่
พักก่อนพักก่อน
burn เท่าไหร่บอกมาด้วยนะคะเป็นแนวทางให้เพื่อนหน่อย ใกล้กันเลยนะคะ
มา ยืนปลาย mat นะคะ
ไปด้านหน้า
พับเอว ไปท่า plank เลย plank นะคะ กดก้นลง ยกสะโพกขึ้น Facing dog
ผ่อนคลายคอสบายๆนะคะ
ส้นเท้าติดเสื่อนะ
ข้างค่ะ
งอเข่า บิดเอว
ไปที่ท่าแพลงค่ะ
กลับไป plank
ค่อยๆลด
ลดตัวลงนะคะ
ไหลขึ้นนะคะ เท่าไหร่ลงก็ยังสบาย
เดี๋ยวไปมองส้นเท้านะคะ สลับข้าง กลับมาตรงกลาง สลับข้าง กระดูกสันหลังนะคะ ยืด เอาอกแตะเสื่อได้เลย โร แคทเท้าหน่อยเนาะ หายใจเข้า หายใจออก ดึงสะดือขึ้นนะคะ หายใจเข้าอีกหนึ่งรอบ หายใจออก จับที่ปลายเท้านะ
เก่งมากค่ะ